จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากแห่งจิตส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ อันหนึ่ง ตามสภาพที่แท้จริงของจิต ย่อมส่งออกนอก เพื่อไปรับอารมณ์นั้นๆโดยธรรมชาติของมันเอง ก็แต่ว่าถ้าจิตส่งออกนอกได้รับอารมณ์นั้นแล้ว จิตก็เกิดหวั่นไหว หรือจะเกิดกระเพื่อมไปตามอารมณ์นั้น ท่านเรียกว่าสมุทัย ผลอันเกิดจากจิตหวั่นไหว หรือกระเพื่อมไปตามอารมณ์นั้นๆมันเป็นทุกข์ แต่ถ้าหากว่าจิตส่งออกนอกได้รับอารมณ์นั้นแล้วแต่ไม่มีความหวั่นไหว หรือไม่กระเพื่อมไปตามอารมณ์นั้นๆมีสติอยู่อย่างสมบูรณ์